สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีทุกท่านที่เข้ามา แวะเวียนเข้ามา สะออนอุดร TV ช่องเล็กๆแห่งนี้นะครับ ขอบพระคุณจากใจจริงนะครับ วันนี้ก็แป๊บเดียวก็วันศุกร์อีกแล้วนะครับ วันนี้ขอพูดถึงเครื่องรางที่เป็นมงคลของหลวงปู่บ้าง เท่าที่ดูติดตาม ก็มีคนนิยมเหมือนกันนะ นอกจากวัตถุมงคลที่เป็นเหรียญเป็นพระขุนแผนเป็นหลักแล้วนะ มงคลชุดนี้ก็มีคนนิยมอยู่ไม่ใช่น้อยนะครับ และก็เป็นไปตาม เขาจะเรียกว่าเป็นไปตามธรรมชาติหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่ธรรมชาติเนาะ เป็นไปตาม เขาจะเรียกว่าอะไรดี มันก็คือมันจะมีการทำเลียนแบบ ทำเสริมขึ้นมาอะไรประมาณนั้นแหละ ไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนเนาะ เป็นธรรมดาหรือเปล่านะ ก็ถือว่าเป็นธรรมดาไปแล้วนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาเสวนาพูดคุยกันในเรื่องราวนี้บ้างนะครับ วันนี้เป็นมีดหมอนะครับ มีดหมอ เป็นมีดหมอแล้วก็มีหลายๆอันนะที่ผมเคยนำเรียนไปแล้วไอ้ชุดนี้หมดไปแล้วนะครับผม ชุดนี้ผมคิดว่านะทุกท่านก็ลองติดตามกัน ผมคิดว่านะ คิดว่าอีกสักพักหนึ่งเนี่ย ชุดนี้ก็จะออกมาอาละวาดอีกเนี่ย ชุดมงคลชุดเนี้ยเขาก็จะไปทำออกมาเลียนแบบกันอีกนะ ชุดเนี้ยที่เป็นเขาควายเนี่ยนะ เขาสัตว์เนี่ย เขาควายเนี่ยนะที่ออกมาเป็นรูปกิจรูปพระขันนี่นะ อันเล็กๆนะครับสำหรับพกพานะครับ ตอนนี้มันไม่มีมันหายไป3 ปีละ 3-4 ปีแล้วเนี่ยหายไป อยู่กับตัวแอดมินเองก็จะเกลี้ยงแล้วครับผมนะแต่คิดไว้ในใจลึกๆว่าผมว่ามันจะต้องออกมาอีกเดี๋ยวมันออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะเอามาดูนะมาชี้ให้เห็นอีกนะครับกลุ่มนี้นะกำลังแอบดูอยู่นะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนใครที่มาทีหลังนี่ก็ต้องระวังหน่อย ศึกษาทีหลังก็ต้องระวังหน่อยมีดหมอก็เหมือนกันนะครับ มีดหมออันนี้เป็นไซส์เล็กนะครับ มีดหมอตัวนี้เป็นไซส์เล็กนะครับตัวนี้อยู่ที่6 นิ้วครึ่ง ความยาวอยู่ที่6 นิ้วครึ่งทั้งฝักทั้งด้ามนะครับ ส่วนตัว ตัวเฉพาะใบมีดเองเนี่ยน่าจะ3 นิ้ว 3 นิ้วนิดๆครับ8 เซนครับ8 เซนครับ8 เซนนี่ครับ8 เซนหรือ3 นิ้วนิดๆนะครับสำหรับตัวใบมีดนะครับ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะครับ ส่วนไซส์ใหญ่เนี่ยมันจะใหญ่กว่ากันยาวกว่ากันมากนะ ไซส์ใหญ่จะไปที่8 นิ้ว 10 นิ้วครับ จะไปที่10 นิ้วเลยนะครับ ไซส์ใหญ่จะความยาวที่ จากฝักถึงด้ามนี่จะ10 นิ้วนะครับ นี่ครับจะ10 นิ้ว หลายคนถาม จะดูยังไง จะดูอย่างไรจะดูอย่างไร นะ เบื้องต้นฝักไม้ ฝักที่ทำจากฝักเนี่ย ผมยังไม่เคยเห็นเป็นไม้ที่ อย่างเช่นเป็นไม้คูณ ไม้คูณไม้ ขนุน ไม้มะเกลือไม้อะไรพวกนั้นไม่เห็นนะครับแต่เห็นจะเห็นเป็นแบบเป็นไม้สักแบบนี้ นะครับตัวฝักนะครับ งาก็ไม่เคยเห็นนะครับเป็นงาก็ไม่เคยเห็นนะเขาจะออกโทนนี้แหละ และ อันนี้นี่ตัวลายนี้นะครับ นะเขามีที่ทำอยู่นะเขามีที่ทำอยู่นะครับ ทางกลุ่มอยุธยาทางโน้นเขาทำเป็นอาชีพอยู่แล้วมาตั้งนานนมแล้วครับ ของครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เขาก็ทำแต่ทีนี้ สำหรับของหลวงปู่ทิมอ่ะ ถ้านอกเหนือจากนี้ก็ต้องดูนะครับแต่อันนี้ก็ตรงเอาเป็นเกณฑ์ไปก่อนนะครับจะเป็นแบบนี้ เนี่ยนี่อันเล็กครับ นี่อันเล็ก นี่อันเล็กครับ นี่อันใหญ่ เขาจะเป็นแบบนี้ ของโบราณ แล้วทีนี้ เขาก็จะมีการลงอักขระ จานนะครับที่ฝัก หรือไม่ก็ที่ด้าม นะ จานที่ฝักหรือที่ด้ามเป็นยันห้าแบบนี้ จะอยู่ตำแหน่งไหนก็แลเห็นอยู่ก็พอเห็นนะครับ อย่างนี้นะครับก็พอเห็นอยู่นะครับ เป็นจานเบาๆนะครับเป็นลักษณะเอกลักษณ์ให้สื่อถึงเอกลักษณ์ของหลวงปู่ และ ก็จะมีอีกยุคหนึ่งวาระหนึ่งนะครับที่เขาจะมีศาลา เห็นไหมน้อนี่เนาะ ที่เขาจะมีศาลาและโค้ดนะครับที่จะมีศาลาและโค้ดครับอันนี้โค้ดน่าจะเป็นเลข3ที่จะมีศาลาและโค้ดนะครับ ตีโค้ด ยุคไม้ว่ากันว่ายุคไม้นั้นเป็นช่วง 2508 นะครับ ที่วัดกำลังนั่นเลยนะครับ หลวงปู่ท่านหลังจากที่ไปธุดงควัตรออกไปร่ำเรียนวิชานานาประการแล้วก็กลับมานะครับ ก็เริ่มลุยเลยครับ เริ่มลุยงานไม้วัดวา ต้นมงต้นไม้อะไรอยู่ตรงนั้นนะ ก็เริ่มปรับเริ่มภูมิทัศน์ต่างๆ เพราะงานไม้จะเยอะนะครับ ผมเคยมีภาพของผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ตามสวน เลือกสวนไร่นานะครับผม เขาขอลิขสิทธิ์นะครับ เขาไม่ให้ลงภาพ ก็ไปเห็นภาพผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาอยู่ตามนาตามสวนนะครับ ทางโน้นเขาจะมีสวนเนาะ ตอไม้ทั้งตอนะครับ เขาจะมาสลักเป็นรูปหลวงปู่เยอะนะครับ นะ เยอะมากนะครับ ในทางโน้นนะ จันทบุรีระยองเนี่ยนะ แต่เขาสงวนภาพเขาไม่ให้ลง มันนานแล้วนะที่ผมพูดมาเนี่ยเป็น 10 ปีแล้วนะครับ มันนานแล้ว เขาขออนุญาตว่าอย่าเอาไปลง เพราะว่าเขาขอสงวนสิทธิ์ไว้ มันเป็นมีรูปของรูปคนเนาะ รูปผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาสลักเป็นงานไม้ไว้ มันก็เป็นประวัติ เป็นเรื่องราวที่บ่งบอกร่องรอยโบราณไว้ให้เราได้ศึกษาตามหลัง อย่างเช่นกลุ่มนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้วันนี้ขอเอาในมุมมองของอุดร สะออนอุดรมาให้แชร์กันนะครับ อันนี้ข้างหลังนี้จะมีเลข 3 ด้วยก็มีนะ ไม่มีก็มีนะ ศาลาก็แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ ที่ฝักก็จะจานนะครับ อันนี้ฝักก็จานเหมือนกัน ฝักก็จานเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นก็การทางรอดต้องศึกษานั่นแหละ ก็เห็นอยู่แล้ว ผมเสียดาย เสียดายภาพผมก็ยังมีอยู่นะ ผมไปลงในอะไรเนาะ ในเว็บพลังจิตนะครับ ผมเคยลง แต่ว่าก็เขาขอ ก็เอาออกอยู่นะ ภาพ เดี๋ยวมันจะนั่น เราเคารพสิทธิเนาะ เป็นภาพโบราณนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ตามทุ่งนานะครับ ตามสวนนะครับผม เขาจะมีทำเป็น เขาเรียกว่า มันก็จะเป็นบ้านก็ว่าได้นะ เพราะว่ามันมีหมดอะนะ มีหมด บ้านสวน บ้านสวน แต่ภาพที่เห็นนะ เป็นภาพเกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทิม เขามาทำแกะสลัก แล้วก็อะไรต่างๆ เยอะเลยนะครับ นะ นี่ อันนี้เป็นด้ามตัวเล็กนะครับ เขาจะเป็นมนๆ แบบนี้ นี่ก็มีโค้ดเลข 3 นี่เลข 3 ครับ บ้านก็มีศาลา บ้านก็มีศาลา นี่ อันนี้มีอยู่นะครับผม นี่น่าจะเป็นเลข 3 เลยครับ เอา วันนี้เสวนากันเรื่องนี้นะครับ เบื้องต้นจะดูแบบนี้แหละครับ ท่านที่ถามมา <coughs> นี่เป็นฝักแบบนี้นะ เป็นไม้สักไม้เนื้อแข็งแบบนี้นะ ไม้สัก ไม้อื่นๆไม่เห็นเบาๆเลยไม่เห็นครับ จะเห็นเป็นไม้ส่วนนี้นะ แล้วก็ลวดลายอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตามนี้นะครับ ลวดลายที่เขามารัดด้ามนะ มารัดด้ามกับปอกมีดเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ สภาพเก่าใหม่ แบบนี้สบายใจได้นะ ยุคแรกๆเขาจะเป็นแบบนี้ทั้งหมด ยุคแรกๆไม่ว่าจะเป็นตะกรุด จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นมงคลที่เป็นตลับไม้นะครับ เดี๋ยวนะ อยู่ใกล้มือหรือเปล่า แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ขออนุญาต นี่ พวกนี้นะครับ นี่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับ รวมทั้งไม้จาน ไม้ครู ไม้ค้ำ ไม้อะไรทั้งหมดเลยจะเป็นแบบนี้ของหลวงปู่ทิม ท่านจะเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือ ความสว่างไสว ความเป็นมงคลก็คือเรื่องทองนะครับ เป็นพระต่างๆของหลวงปู่ท่านก็ลงทองครับ จะเป็นเอกลักษณ์ เดี๋ยวนี้ทางนี้น้องๆที่ หรือใครที่เขาอยู่ในวงการพระเครื่องเนี่ย ถ้ามาเจอพวกนี้เขาจะตีเป็นของหลวงปู่ทิมก่อนเลย ถ้าดูไม่ออกนะว่าเป็นของใคร ถ้ามีทองแบบเนี้ยเขาก็จะบอกว่าของหลวงปู่ทิมหรือเปล่าเลยทันทีเลยครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะมีแบบนี้ เนี่ยของหลวงปู่นะครับ ในชุดเนี้ยเขาเป็นของหลวงปู่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอามาให้เห็น เอามาให้เห็นภาพ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ แต่ส่วนใหญ่นะ ไม่ใช่ทั้งหมด ไม่ใช่ทั้งหมดที่เห็นอย่างนี้ก็คือสบายใจ ประมาณนี้นะ อ้าว อันนี้ในส่วนด้ามที่เห็นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นยุคหนึ่งแหละนะ อย่างเช่นอันนี้นี่ นี่ก็มีทองเห็นไหมครับ อันนี้เป็นพระขัน พระขันเล็กนะครับ อันนี้จะเป็นพระขันเล็ก นี่พระขันเล็กขนาดเล็กนะครับ จารอักขระเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ ส่องดูนี่ จารอักขระเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่นะครับ พระขันเล็กของหลวงปู่ท่าน ของพวกนี้ก็ต่อไปผมว่ามันจะมีออกมาเยอะนะ เพราะมันจะไป เมื่อไปสุดแล้วมันก็จะย้อนหลังมาอันเก่า เหมือนกับมงคล ณ ปัจจุบันนี้นะ ไป 15 แล้วก็จะมาเก๊ยุค <laughs> มาทำเลียนแบบถอดพิมพ์ในยุคต้น มันก็จะวนอยู่อย่างนี้ครับผม เขาทำออกมาเนื้อมันไม่ใช่อะไรต่างๆ แล้วเขาพยายามทำใหม่ มันก็จะเป็นแบบนั้นแหละ เอาล่ะ ทีนี้ฝักก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีจานนะครับ ทำไมผมต้องบอกว่ามีจานอันนี้เบื้องต้นก่อนนะครับ เพราะอะไรครับ ไปเจอที่มันไม่มีจานครับ กิ๊บเลยนะครับ สภาพแบบนี้เลยเขาทำได้นะ เนี่ย สภาพแบบเนี้ยตัวรัดเหมือนกันเหมือนกันเลยนะครับ แล้วฝักด้ามตัวนี้เหมือนกันเลย แต่ไม่มีอะไรเลยนะ ไม่ได้จานไม่ได้อะไร ถามว่ามันมีโอกาสไหม มี แต่ว่าผมก็จะว่ายากอยู่ ถ้าไม่มีฝักไม่มีจาน อันอื่นก็ต้องดูไปอีกนะครับ ดูความเก่าแล้วก็ดูใบมีด เอาอย่างนี้นะ ดูใบมีด แต่ทีนี้ถ้ามีอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นผ่านด่าน แล้วก็ถ้ามีตัวเลข 3 ตัวศาลาก็ผ่านด่านไปอีกนะครับ แล้วทีนี้ก็มาดูตัวศาลากับเลข 3 มันเป็นวาระใด มันปรากฏผ่านหูผ่านตาไหม ก็ว่ากันไปอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวนี้มันทำได้หมดนะ แล้วทีนี้มาดูใบมีด ใบมีดนะครับ เท่าที่แอดมินดูมาเนี่ยครับ ตีหลวงปู่ทิมนะครับ อ่ะ เดี๋ยว อันนี้เป็นเล่มเล็กนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเล่มใหญ่ เดี๋ยวจะให้ดูเล่มใหญ่ อันนี้เป็นเล่มเล็กครับ เล่มเล็ก เดี๋ยวผมจะให้ดูเล่มใหญ่ นี่คือเล่มใหญ่ครับ ครับ นี่เล่มเล็กครับ เล่มเล็กตัวหนังสือก็เล็ก เล่มใหญ่ตัวหนังสือก็ใหญ่ แต่ลักษณะการที่ลงปักลงไปเขาไม่ได้ใช้ตัวจานนะครับ แต่เขาจะมีอุปกรณ์ของเขาแหละ ที่จะมาทำก็เป็นภูมิปัญญาเหมือนกันนะ อัศจรรย์จริงๆ มาตอกทีละอันแล้วก็ขึ้นเป็นตัวเนี่ย อย่างข้างบนเนี่ย นะโมพุทธายะเห็นไหมครับ ตัวข้างบน นี่ นะโมพุทธายะของหลวงปู่ทิมจะเป็นอย่างนี้ นะโมพุทธายะ เขาก็จะค่อยๆต่อ ค่อยต่อร้อยเรียงกันมาเป็นอักขระเนาะ อุปกรณ์ก็ดีเจ๋งมากนะครับเขาออกแบบมา หลวงปู่ทิมเห็นไหมครับ ตอกทีก็มาประติดประต่อ กลายเป็นอักขระตัวอักษรที่อ่านได้ อิสริโก นี่ครับ อันเล็กกับอันใหญ่ ต้องใช้ความพยายามอยู่พอสมควรนะครับ มาดูยันต์ตัวเล็กนะครับ นี่ <laughs> มีแปลกๆไหม เข้ามาอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะ ด้วยเล็กนั่นแหละ ด้วยมันเล็กแล้วก็เขาคงจะไปยากมั้งนะ ก็เลยออกมาเป็นรูปนี้ นี่ครับ นี่เป็นรูปนี้ ข้างนี้ก็เหมือนกัน เอาเป็นข้อสังเกตนะครับ ส่วนตัวใหญ่ทำได้อยู่ หรือไม่เกี่ยวกันก็ไม่รู้แหละนะ แต่ว่าที่เห็นมันเป็นแบบนี้ ปรากฏเป็นแบบนี้ให้เห็น นี่ครับ มันปรากฏอย่างนี้ให้เห็น ปรากฏอย่างนี้ให้เห็นนะครับ และ ตัวยาวจะผมเห็นก่อน ไม่รู้ละเขาจะทำก่อนทำหลังแต่ผมเห็นอันยาวก่อน เห็นตัวยาวก่อนนะครับ ที่เราเคยสัมผัสเคย เก็บเคยศึกษาเคยสะสมมาเนี่ย ตัวยาวเนี่ยจะเห็นก่อนนะครับ ตัวสั้นเนี่ยจะมาทีหลัง นะเห็นทีหลังเห็นทีหลัง นะครับ นี่ก็เห็นทีหลัง ทีนี้ใบมีดนะครับ ใบมีดก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ สีสันก็จะบอกถึงความเก่า คราวนี้ที่เห็นผมเห็นใหม่นะครับ ที่จะมาสะท้อนกันก็คือ ตัวใบมีดเนี่ยมันจะใหม่กริบเลยนะครับ ใบใหม่กริบเลยนะครับ แล้วด้ามตัวนี้ ฝักตัวนี้เนี่ย ฝักตัวนี้ไม่มีจานอะไรเลยนะครับ แบบนี้ก็ พึงระวังไว้ก่อน พึงสังเกตไว้ก่อนมันมีอยู่นะครับ แต่ สลักหมดนะครับ มีหลวงปู่ทิมอิสริโกมีนะโมพุทธายะมียันหมดเหมือนกันเลยนะ นี่ผมเห็นอยู่นะครับ เห็นอยู่ มันจะออกใหม่เลยนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาแชร์กัน ในเรื่องของมงคลตัวนี้ มันเห็นปรากฏ ผมว่ามันจะมารูปแบบไหนอีกไม่รู้ นะเพราะฉะนั้นถือโอกาสเอามาก่อนนะครับ เอามาให้เห็นก่อน นะอย่างประมาณนี้ ใบมีดมันก็ต้องแสดงถึงอายุอะเนาะ ถึงอายุ แล้วอักขระเลขยันเอ่ยโค้ดเอ่ยแบบนี้ที่ผมนำเรียนแล้วไม้เอ่ยนะครับ ตัว จานที่ฝักเอ่ยเนี่ยมันไม่มีจานนะที่เห็นหลังสุดเนี่ย มันอาละวาดมาแล้วคือฝักนี้ไม่มีจานไม่มีจานอะไรเลย นะครับ แล้วก็ใบมีดใหม่กริบเลยนะแต่มีอิสริโกมีอันนี้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องระวังก็ต้องระวังก็ต้องระวัง คราวนี้มีคำถามยิงมาว่า มีดหมอที่เป็นปากกา มีพวกปากกาคล้ายๆของหลวงพ่อเดิมนะที่ด้ามเหลืองๆตัวเหลืองๆนะ ตัวนี้มีคำถามถามมานะครับ ส่วนตัวแอดมินเองนะครับ ผมไม่โดนใจนะครับ ไม่ถูกใจไม่โดนใจ แต่ใครจะเห็นประการใดก็ว่ากันไปไม่จำเป็นต้องมาเชื่อแอดมินนะ ที่เป็นด้าม เหมือนงานะครับ ผมเหมือนของหลวงพ่อเดิมครับ นะเป็นงาออกโทนงาสีงานะครับ เป็นด้ามปากกาอันเล็กๆลงมาสามารถพกพาได้ ตัวนั้นที่ว่าเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับ อันนั้นแอดมินยังไม่โดนใจนะครับ ยัง จะคิดตะขวงใจอยู่นะครับ ก็นำเรียนตรงๆแบบนี้แหละนะครับ ถามว่ามีสร้างไหมมันอาจจะมีสร้างเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าย้อนหลังไป นะเหตุผลที่รองรับตัวนี้ก็คือย้อนหลังไป เป็นสิบสิบปีเนี่ย มันไม่เจอ มันไม่เห็น มันก็ไม่กล้าเหมือนกันนะครับ เอาละ ก็เป็นมุมมองนะครับ เดี๋ยวใครที่นั่นเขาก็จะว่าเราอีก โอ้ เกิดทันหรือเปล่า โน่นนี่นั่น เคยเห็น จะไปสรุป ใช้ความรู้สึกตนเองไปตัดสิน มีไม่มี ก็เป็นประมาณนั้นอีกนะครับ มันมีอยู่ เอาประมาณนี้ครับผมเนาะ วันนี้เช้านี้คลิปนี้นะครับ ก็มองให้เป็นสาระเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม มองให้เป็นสาระครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับเช้านี้ทักทายพูดคุยกัน สัพเพเหระ เรื่องโน้นบ้าง เรื่องนี้บ้าง ครับ ว่ากันไปนะ ว่ากันไป โอเคครับ มีอะไรก็ทักทายกันยินดีอย่างยิ่ง ขอบพระคุณนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็กดติดตามกันไว้ครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe กันไว้นะ ทักทายกัน เปิดการมองเห็น พูดคุยแลกเปลี่ยนกันไปนะครับ มีกำลังใจในการทำนะครับ อยากจะให้นำเรื่องราวอะไรมาแชร์ ก็ยินดีอย่างยิ่ง ลองทักเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปก็ดีนะครับ ส่วนใดที่พอที่จะเอามาได้ก็จะเอามาแชร์กันครับ ก็มีแค่นั้นแหละครับ ด้วยความเคารพศรัทธาในบารมีหลวงปู่ท่านเนาะ โอเคครับผม บุญรักษาในวันศุกร์สุดสัปดาห์นี้ก็ขอให้เป็นวันศุกร์มีความสุขทุกท่านทุกคนครับผม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สะออนอุดร TV สวัสดีครับ